ไม่รักหรือจะยอม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งครับผมเมื่อนี้ อยู่กับทีมงาน เบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอครับ เครื่องเสียงพีจูเนอร์ซาวด์มื่อนี้ออกงานครับผม ออกงานบวชนะครับ เป็นงานบวช เดี๋ยวผมพามาเบิ้งครับ ชุดเครื่องเสียง วันนี้มีแห่นำนะครับ ออกแห่มา เดี๋ยวผมพาเบิ้งครับพี่น้องครับฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยครับผมนะครับฝากติดตามน้องใหม่นะครับเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอครับเข้าไป YouTube กดไลค์กดแชร์นะครับผม พาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งเครื่องปั่นไฟครับ เครื่องปั่นตัวนี้เป็นเครื่องปั่น5กิโลครับ
ก็ได้ชม หัว
ระบบเสียงเท่านี้สบายสบายครับพี่น้อง5กิโลครับตัวนี้เป็นเครื่อง ดีเซลว่าเป็นเบนซินนะครับเป็นดีเซลนะครับตัวนี้ นะครับถ้าเป็นมือแรกอาจจะตกไปเกือบ 50,000แล้วครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็หม้อเอาหม้อรถมาใส่ครับเพราะว่ามันยัดเข้าในบ่ได้เพราะมันเป็นปกติมันเป็นหม้อแห้งนะครับ แต่ว่าเราก็ใส่ได้เก่านะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟ5กิโลครับนี่ครับเบิ่งครับ
เจ้าแม่เรา
สบายสบายครับ พามาชม เครื่องปรุงครับผม mix เป็นของ
ขอเราลืมนอนซะ
mix เป็นไมโครเทคนะครับ4ช่องนะครับไมโครเทคครับผม
ไปใส่แอวนั่น
ตอนนี้เราเล่นของระบบผ่านโทรศัพท์ตัวนะครับ
แน่นอน
ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเป็นของ TD8 นะครับ แล้วก็ไม้ร้อยครับเป็นโปรยูโรเทคตองหนึ่งครับผม คอร์ส2ทางครับเป็นของไมโครเทคนะครับ CE 223 XL นะครับตัวนี้ EQ นะครับ Q ก็เป็นไมโครเทคครับ เป็นไมโครเทคของ CE 215 XL ครับผม สำหรับ หัวเรือใหญ่ครับคือ ไมโครเทคนะครับเนี่ยเป็นไมโครเทค รุ่น MG 41500D ครับ เอาแยกอิสระนะครับ ตัวนี้จะเป็น
สุดไม่ผู้ชายนะ
กลางแหลมครับ ตัวนี้จะเป็นเบสครับ เพราะว่า เดี๋ยวครับ เอาจีเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับเอาจีแยกเลยครับ power แต่ละตัวนะครับ ตอนนี้เขาใส่ตัวเดียวก่อนนะครับ ขาดงบจักหน่อยครับ <laughs> หางบเติมครับ อันนี้เป็นระบบเสียงนะครับ เดี๋ยวผมพามาย่างเบื้องข้างหน้าครับเบื้องระบบตู้ครับ ตู้นี่จะเป็น เทอร์โบครับ เป็นเทอร์โบ4ใบนะครับ เป็นเทอร์โบ4ใบ ดอกของ ID Pro 1,200ครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับนะครับสั่งพิเศษตัวนี้ นะครับ ครับ เสียงกลางก็เป็น ของ อุบลนะครับเป็นตู้ ละดอกนะครับ แหลมก็เป็นของคอมซีซีนะครับผม network ในตู้นะครับตัวนี้ เป็นเสียงกลางครับ แต่ผมพาเบื้องทางหน้าครับจะเป็นตะแกรงปั๊มทั้งหมดนะครับ
พี่จะมาเป็นรถไฟโยกพี่จะมาเป็นรถไฟไล่ไปไล่ไป
นี่ครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ
ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไม่ป่าจำเด้อไม่
พอได้เฮนะเพื่อนพี่น้องครับ
ไอ้น้องพี่บอละน้องสิว่าในสมองพี่สิพาไปเที่ยวเราเขาเรียกว่าเที่ยวใส่
อันนี้ในงานครับผมในงาน
เองอายเป็นแน่นอนนั่นละนะนอนใน ละนะนอนในพี่ขอสัญญาจริงแค่พี่ขอสัญญาจริง จริง
ผมยังไม่เร่งแฮงนะครับเอาตัวนี้เพิ่นสิทำพิธีก่อนนะครับผม เป็นระบบเสียงครับผม
แต่บินควงปลายไข่ผู้ใดเสียผัวไม่ขอเสีย
อีกจักหน่อยก็ไปช่วงเฮนะครับเดี๋ยวยัง ผมยังไป
หัวเก่าเป็นไรอ่ะ
ถ่ายเบิ่งอีกนะครับช่วงเฮนะครับช่วงนี้ฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับ ทีมงานเครื่องเสียงพีจูนเนอร์ซาวนะครับวันนี้ทีมงานเราครับออกงานบวชนะครับเป็นงานที่2นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ครับ ฝากนี้ด้วยครับฝากกดติดตามช่อง เบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผิวขาวสูงยาวอาบหลาตาพก